สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ ยี่สิบ ในบทที่ เจ็ด นะครับความเดิมจากตอนที่แล้ว อ่าฟ้ามาก็จะให้เราไปโน้มน้าวกู่เหอนะครับเพื่อให้เข้า
指缝中的光点燃了梦魇，
มาใน อ่าโรงโอสถของเรานะครับเพื่อให้ปรุงโอสถให้เรา
一路赤焰为谁点着一
ไอ้ตาเท่าสรรหากลับที่จะเอายุนยุนของเรานะกู่เหอโอเคสำหรับคลิป
绚烂眼的风，东方了尘
เดี๋ยวดิมันยังไม่จบคลิป โอเคสำหรับคลิปนี้จะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ
对他。
บทที่เจ็ดโน้มน้าวกู่เหอ สำหรับคำพูดของฟ้ามาเซียวเหยียนสนใจมากหรือก็คือเขาเต็มใจที่ให้ราชาโอสถกู่เหอเข้าร่วมภาคีเหยียนอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้เช้าวันรุ่งขึ้นเขาจึงให้ฟ้ามานำทางมุ่งหน้าสู่ที่พักกู่เหอพร้อมกับไหโปตงอีกคน ตอนนั้นหลังสำนักม่านเมคาล่มสลายกู่เหอย่อมไปจากภูเขาม่านเมคาเช่นกันทว่าเขามิอาจล่ำลาจักรวรรดิเจียมากลับเลือกเร้นกายภายในเทือกเขาเปลี่ยวร้างแห่งหนึ่งไม่ไกลจากภูเขาม่านเมคาและนั่นก็คือจุดหมายปลายทางของพวกเซียวเหยียน สถานที่เร้นกายของกู่เหอไม่ไกลนักด้วยระดับความเร็วของพวกเขาเซียวเหยียนราวครึ่งชั่วโมงก็บรรลุที่หมายมีทางฟ้ามานำทางพวกเขาเสาะหาพบกระท่อมหลังหนึ่งซึ่งซุกซ่อนอยู่ในป่าลึกได้ไม่ยาก ที่นี่เซียวเหยียนได้เจอคนรู้จักผู้หนึ่งนั่นก็คือหลิวหลิงที่เคยท้าชิงตำแหน่งผู้ชนะเลิศในงานชุมนุมนักปรุงโอสถกับตนเมื่อปีนั้นและเมื่อหลิวหลิงเห็นผู้คน หลายคนปรากฏขึ้นที่นี่อย่างไม่คาดฝันก็พลันตะลึงลานรอจนกว่าตาจนใบหน้าเซียวเหยียนค่อยอุทานว่าเซียวเหยียนนั่นเหรอเจ้ามาที่นี่ทำไม สำหรับเซียวเหยียนหลิวหลิงมีความรู้สึกค่อนข้างซับซ้อนคิดถึงปีนั้นฝีมือของทั้งสองไล่เลี่ยกันแต่บัดนี้เขายังเป็นแค่นักปรุงโอสถระดับสี่ที่กำลังมุมานะไปสู่ระดับห้าเซียวเหยียนกลับมีฝีมือถึงขั้นสามารถประชันฝีมือกับกู่เหอซึ่งเป็นอาจารย์ของหลิวหลิงแล้วความห่างชั้นปานนี้สร้างความสะเทือนใจแก่เขาอย่างไม่ต้องสงสัย ฮ่าฮ่าฮ่าพี่หลิวรบกวนท่านช่วยเรียกปรมาจารย์กู่เหอมาด้วยบอกว่าเซียวเหยียนมาขอพบ เซียวเหยียนยิ้มกล่าวกับหลิวหลิงอย่างสุภาพ เห็นเซียวเหยียนแสดงท่าทีเกรงใจเช่นนี้หลิวหลิงลังเลเล็กน้อยกลับไม่ได้บ่ายเบี่ยงพยักหน้าและหมุนกายเดินไปที่กระท่อมสำหรับฐานะของเซียวเหยียนในจักรวรรดิเจียหมาตอนนี้เขาชัดแจ้งอย่างยิ่งทั้งยังทราบว่าเซียวเหยียนในตอนนี้หาไม่ใช่หนุ่มน้อยที่ไร้อิทธิพลหนุนหลังคนนั้นอีกแล้วมองดูหลิวหลิงเดินเข้ากระท่อมเซียวเหยียนและพวกต่างกวาดมองรอบๆพลางนึกชมกู่เหอคนนี้เข้าใจเลือกสถานที่จริงๆที่นี่ค่อนข้างลับตาไม่ค่อยมีผู้ใดมาถึงใช้เป็นที่เร้นกรายนับว่าเหมาะสมยิ่งแล้ว และขณะหลายคนมองสำรวจโดยรอบกระท่อมจู่ๆก็เปิดออกเงาคนสายหนึ่งก้าวเอื่อยๆออกมามองดูเซียวเหยียนด้วยสายตาเฉยชากล่าวว่า พวกท่านถึงกับเสาะหาที่นี่จนพบดูท่าอิทธิพลของภาคีเหยียนจะแผ่กระจายทั่วจักรวรรดิแล้วกระมังเพียงไม่ทราบว่าวันนี้รุดหน้ามาก่อกวนหรือมีธุระอื่นใด ผู้ปรากฏกายยอมเป็นราชาโอสถกู่เหอที่ปราศจากคราวคราวมาแรมปีด้านหลังของเขาหลิวหลิงยืนค้อมกายเล็กน้อยสายตากวาดมองมาทางเซียวเหยียนคล้ายฉงนใจในจุดประสงค์การมาของพวกเขา เจ้านี่ยังมีนิสัยน่ารังเกียจไม่เปลี่ยนพอฟังฟ้ามาอดสายหน้าไม่ได้พลางด่ายิ้มยิ้ม เป็นท่านผู้เฒ่าชักนำพวกเขามาที่นี่กระมัง กูเหอชำเลืองฟ้ามาแวบหนึ่งแล้วกรอกตาไปหยุดบนร่างเซียวเหยียนกล่าวเสียงเรียบประมุขภาคีเหยียนมีธุระก็ว่ามาวันนี้ข้ายังมีสมุนไพรอีกแปลงต้องดูแลถ้าไม่มีธุระเช่นนั้นก็ขอตัว ผู้อาวุโสฟ้ามาเคยบอกว่าปรมาจารย์กูเหอไม่ใช่ชนชั้นคิดเล็กคิดน้อยเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็ไม่อ้อมค้อมที่รุดมาครานี้เพราะต้องการเชื้อเชิญท่านมาร่วมงานกับโรงโอสถของภาคีเหยียน เซียวเหยียนยิ้มแย้มบางๆพลางกล่าวถึงเจตจำนงโดยตรงเขาทราบสำหรับบุคคลเช่นกูเหอการพูดวกไปวนมากลับจะทำให้อีกฝ่ายหงุดหงิดรำคาญใจ ร่วมงานกับภาคีเหยียนเหรอ ฟังพูดกูเหอปั้นหน้าพิลึกตามด้วยโบกมืออย่างขอไปทีอย่าดีกว่า ข้าชอบชีวิตที่อยู่ตอนนี้ไม่อยากกลับไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มอิทธิพลใหญ่โตพวกนั้นอีกแล้ว เฮ้อเจ้า เจ้ามิใช่อยากเข้าไปฝึกวิชาในหอคอยโอสถหรือเวลานี้ศักยภาพของโรงโอสถสูงล้ำกว่าสมาคมนักปรุงโอสถมากถ้าเจ้าเข้าร่วมความใฝ่ฝันของเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เห็นเช่นนั้นฟ้ามาจึงเกลี้ยกล่อม ท่านไม่ท่านผู้เฒ่าไม่ต้องเอาสิ่งนี้มาหลอกล่อนึกว่าข้าอับจนหนทางเข้าสู่หอคอยโอสถแล้วหรือข้าคิดว่าตัวเองเป็นชาวจักรวรรดิเจียหมาถึงได้เล้นกายอยู่ที่นี่ขอเพียงออกจากจักรวรรดิอาศัยฝีมือปรุงยาของข้าท่านคิดว่าไม่มีองค์กรนักปรุงโอสถอื่นๆมาจักจูงข้ามั่งหรือ กูเหอเสยะปากแค่นหัวเราะกล่าว เออ ฟ้ามาพูดไม่ออกหันมองเซียวเหยียนด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วนฟ้ามามีหรือจะไม่รู้ด้วยฝีมือปรุงยาของกูเหอไม่ว่าจะไปแห่งหนใดบนมหาพิภพโต้ฉีย่อมมีคนชักจูงโน้มน้าวอย่างไรนักปรุงโอสถระดับหกก็มิใช่มีอยู่ทั่วไป ใช้เหยื่อล่อระดับนี้ยังไม่อาจมัดใจกูเหอได้เซียวเหยียนหมดวาจาเช่นกันฟ้ามาตาแก่คนนี้พึ่งพาไม่ได้จริงๆเห็นท่าทางของเซียวเหยียนความกระอักกระอ่วนบนใบหน้าฟ้ามายิ่งสาหัส ปรมาจารย์กูเหอกล่าวเช่นนี้ก็แสดงว่าท่านไม่สนใจองค์กรนักปรุงโอสถอื่นๆนอกจักรวรรดิเมื่อเป็นเช่นนี้ไฉนไม่พิจารณาภาคีเหยียนสักนิดหรือถือสาเรื่องระหว่างข้ากับท่าน กรอกตามาที่กูเหอเซียวเหยียนกล่าวเนิบๆหลีตามองดูเซียวเหยียนกูเหอกล่าวว่า เจ้าอยากให้ข้าเข้าร่วมภาคีเหยียนถึงเพียงนี้เลยเหรอ ด้วยฝีมือปรุงยาของท่านข้าคิดว่ากลุ่มอิทธิพลใดก็ตามล้วนไม่คิดละทิ้งโดยง่ายเซียวเหยียนแบสองมือ อยากให้ข้าไปกับเจ้าใช่ว่าไม่ได้แต่เจ้าต้องรับปากข้าข้อนึง สายตากวาดสำรวจบนล่างเซียวเหยียนอึดใจให้หลังกูเหอหลีตาก่อนกล่าว เรื่องอะไรเหรอเซียวเหยียนเลิกคิ้วกับไม่ได้ตกปากรับคำทันทีแต่สอบถามอย่างรอบคอบ ประลองฝีมือปรุงยากับข้าถ้าเจ้าชนะข้าจะเข้าร่วมภาคีเหยียนว่าอย่างไรล่ะ กูเหอจ้องมองเซียวเหยียนด้วยแววตาจดจ่อในน้ำเสียงแฝวแฝงไปด้วยความคึกคะนองสำหรับความปาชัยต่อเซียวเหยียนในตอนนั้นเขายังกินแหนงแคลงใจมิวายวันนี้เขาอยากใช้ความสามารถด้านปรุงยาที่เขาถนัดที่สุดมาประชันกับเซียวเหยียนอีกหน ได้ยินคำพูดนี้ของกูเหอนอกจากเซียวเหยียนและคนอื่นๆล้วนสีหน้าแปรเปลี่ยนฝีมือปรุงยาของกูเหอทั่วทั้งจักรวรรดิเจียมาต่างรู้กันทั่วการประลองปรุงยากับเขาแม้กระทั่งฟ้ามายังไม่มั่นใจเท่าไหร่ เจ้าเปลี่ยนเงื่อนไขไม่ได้หรือเจ้าอาวุโสกว่ายังมาท้าประลองปรุงยากับเซียวเหยียนนี่ออกจะรังแกผู้เยาว์เกินไปแล้วนะ ฟ้ามาขมวดคิ้วกล่าว กูเหอไม่สนใจคำพูดของฟ้ามาเพียงจับจ้องเซียวเหยียนที่นิ่งเงียบด้วยแววตาร้อนแรงก่อนแค่นหัวเราะกล่าวว่า รังแกผู้เยาว์เหรอนับแต่พ่ายแพ้แก่เขาในวันนั้นข้าก็ไม่คิดว่าเขาเป็นผู้เยาว์อะไรอีกแล้วท่านผู้เฒ่าหรือท่านยังกล้าปฏิบัติต่อเขาเยี่ยงผู้เยาว์คนหนึ่งอีกเท่าที่ข้าเห็นดูเหมือนฝีมือปรุงยาของเขายังเหนือกว่าท่านด้วยซ้ำ ได้ยินเช่นนั้นฟ้ามาสะแยะปากพักนี้เขาได้เห็นเซียวเหยียนลงมือปรุงโอสถบ่อยครั้งย่อมชัดแจ้งดีว่าฝีมือเซียวเหยียนบรรลุถึงระดับใดมองผิวเผินอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่าเขาแน่ เซียวเหยียนว่าอย่างไรประลองกับข้าเจ้าชนะข้าจะเข้าร่วมภาคีเหยียนถ้าเจ้าแพ้ต่อไปอย่ามารบกวนข้าอีก กูเหอมองเซียวเหยียนพลางกล่าวอย่างเฉยชา ภายใต้สายตาจับจ้องโดยรอบเซียวเหยียนใคร่ครวญชั่วอึดใจก่อนระบายยิ้มบางผงกศีรษะเบาๆ ในเมื่อปรมาจารย์กูเหอมีความคิดเช่นนี้เซียวเหยียนยินดีตอบสนองเพียงหวังว่าหลังตัดสินแพ้ชนะแล้วท่านอย่าได้หาข้ออ้างบิดผิวอีก สมแล้วเป็นประมุขภาคีเหยียนหลายปีที่ผ่านมายังไม่เคยมีนักปรุงโอสถคนไหนนะกล้าพูดกับข้าเช่นนี้ได้ยินคำพูดของเซียวเหยียนกูเหอไม่เคืองกับหัวเราะตามด้วยผายมือกล่าวว่าเช่นนั้นเชิญเข้าด้านในเถอะพวกท่านทั้งสองรออยู่ด้านนอกหลิวหลิงรับรองพวกเขาด้วย จบคำเขาหมุนตัวเดินนำเข้ากระท่อมด้านหลังเซียวเหยียนไม่รอช้าชักเท้าตามไปทันทีและเห็นทั้งสองคนเดินเข้ากระท่อมและปิดประตูมิดชิดฟ้ามากับไหโปตงได้แต่สายหน้าจนใจไหโปตงซุดนั่งบนม้าหินพึมพำว่าตาเฒ่าท่านว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่า ฟ้ามาสั่นหน้ายิ้มคืนพางกล่าว นี่จะตอบได้อย่างไรกูเหอได้รับการยกย่องเป็นราชาโอสถย่อมต้องมีจุดเด่นที่ไร้เทียมทานส่วนเจ้าหนุ่มเซียวเหยียนก็ไม่ใช่ตะเกียงพองน้ำมันแต่ดูจากที่เขาปรุงยาหลายครั้งในช่วงนี้คิดว่าน่าจะบรรลุระดับหกแล้วเพราะฉะนั้นการประลองคราวนี้ตอบยาก หลิวหลิงที่ชงชาทำให้ทั้งสองอยู่ด้านหน้า ท่านข้างที่ได้ฟังคำพูดของฟาหมานั้นกาน้ำชาในมือกระตุกวูบน้ำชาหกรดม้าหินด้านข้าง เขาหันไปมองประตูเรือนที่ปิดสนิทนั้นเขาคิดไม่ถึงเด็ดขาดจากกันไม่กี่ปีเด็กหนุ่มที่เป็นแค่นักปรุงโอสถตัวเล็กๆคนหนึ่งในตอนนั้นบัดนี้บรรลุถึงระดับชั้นเดียวกับอาจารย์แล้ว ไม่รู้ว่าอาจารย์จะเอาชนะเขาได้หรือไม่ การประลองฝีมือปรุงยาดำเนินต่อเนื่องเป็นเวลาสองวันแล้วคนภายนอกหาทราบว่าข้างในนั้นมันเป็นอย่างไรเซียวเหยียนและกูเหอผ่านการประชันแข่งขันอันดุเดือดเพียงใดทว่าจากกลิ่นโอสถที่โชยออกมาจากในกระท่อมเป็นพักๆพอจะสันนิษฐานได้ว่าการประลองครั้งนี้ไม่ปลอดโปร่งอย่างที่คิด ขณะทั้งสามเฝ้ารออย่างจดจ่อช่วงค่ำของวันที่สองประตูกระท่อมที่ปิดสนิทค่อยๆเปิดออกในที่สุดคนทั้งสองก้าวเอื่อยๆออกมาด้วยท่าทางอิดโรย ทันทีที่เห็นทั้งสองปรากฏตัวพวกฟ้ามาสามคนถลันเข้าไปสอบถามอย่างอดใจไม่อยู่ใครชนะเหรอ ผลการประลองสนามนี้เซียวเหยียนและกูเหอต่างไม่เฉลยเพียงแต่วันรุ่งขึ้นหลังจากพวกเซียวเหยียนกลับไปกูเหอก็พาหลิวหลิงออกจากสถานที่เล้นกายแห่งนี้และปลายทางของพวกเขาก็คือนครหลวง ขณะกูเหอประกาศเข้าร่วมภาคีเหยียนฟ้ามากับไหโปตงค่อยรู้สึกสะท้านใจหันไปมองบุรุษหนุ่มชุดดำที่ยิ้มบางคนนั้นอย่างเหลือเชื่อดูท่าการประลองในวันนั้นเจ้าหนุ่มนี้ถือไพ่เหนือกว่าจริงๆด้วย หลังการเข้าร่วมของกูเหอขุมกำลังของโรงโอสถย่อมทวีความเกรียงไกรและกูเหอก็เป็นต้นแบบนักปรุงโอสถอิสระบางบางคนในจักรวรรดิจึงทยอยเข้าร่วมภาคีเหยียนในพริบตาเดียวโรงโอสถขยายตัวอย่างรวดเร็ว ราวหนึ่งเดือนหลังกูกูเหอประกาศเข้าร่วมภาคีเหยียนเซียวเหยียนที่กำลังว่างจัดก็ได้รับพิราบสื่อสารตัวหนึ่งจากจักรวรรดิชูอินในที่สุดหลังอ่านสารจบพันหน้าเปลี่ยนสี คนของตำหนักเจดพูดปรากฏรีบมา เอาแล้วครับก็เป็นอันจบในบทที่เจ็ดนะครับโอ้โหบทที่เจ็ดมันสั้นไปนิดนึงก็ชวนราชาโอสถกูเหอเข้าพำนักได้ จดหมายจากอาณาจักรจูอินก็มาแล้วนะกำลังจะเปิดศึกใหญ่กันแล้วสินะอย่างนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ